มีต้นไม้อะนะ
ครับ
ต้อง service อะไรอย่าง
เพราะว่าเรามีการแบ่งส่วนเหมือนกันครับว่ารับเรื่องราวร้องทุกข์นะครับ มีเรื่องที่แตกต่างก็คือว่าเรามีการไปทำหนังสือไปอะไรนะครับของเราใช้วิธีโทรศัพท์ครับถึง
ลำดับต่อไปผมจะขออนุญาต รายงานโดย Presentation ขอบคุณครับ ในความทุกข์ร้อนในความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน
สรุปการปฏิบัติงานที่สำคัญในพื้นที่ส่วนที่ 2 เพื่อกรุณาทราบ
ที่2นะครับเป็นระยะเวลาตั้งแต่มีการโปรดเกล้าและความต้องการของประชาชนควบคู่ไปกับการปฏิบัติงานให้เกิดขึ้นกับสังคมไทย และกับทหารนะครับนำมาสู่ศูนย์ดำรงธรรมและในขณะเดียวกัน
ใน จังหวัดนี้ซึ่งจะมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัด นั่นเป็น
มีการและปรับกำลังลงไปปฏิบัติงานในพื้นที่ นะครับ
ยาเสพติดที่เราก็รู้อยู่ว่ามันเป็นถนนของไม้ครับถ้าไม่แบ่งสมัยนี้ก็อาจจะต้องมี
ความ ที่เริ่มเข้าใจเข้าถึง
ให้อยู่ในสภาวะเกื้อต่อการ บริหารปัจจัยอยู่เต็มพื้นที่ 26 จังหวัดของ พลเรือนตำรวจทหารลงไปทำเข้าใจด้วยกัน ไปเวทีประชาคมหมู่บ้าน เอาประชาชนเป็นหลัก
กราบแสดงความยินดีกับท่านครับขออนุญาต